พับถุงกล้วยแขกขายนี่แหละเว้ยจะทำให้เราร่ำรวยมั่งคั่งขึ้นมาถูกไหมเอ็ม
ใช่แล้วพี่ หนังสือพิมพ์ในย่านนี้ ผมก็กว้านซื้อมาซะหมดแล้ว ขนาดฉบับเช้านี่เพิ่งออกมา ผมยังเหมามาซะหมดเลยพี่
ดีมากเอ็ม
นี่นะ หนังสือพิมพ์เนี่ยเราพับใช่ไหม
อืม
เราก็สามารถกำหนดราคาขายได้เอง เราจะขายเท่าไหร่ เราก็ขายได้
แล้วต่อไปนะใครอยากได้ถุงกล้วยแขกนะก็ต้องมาซื้อที่เราเพราะเราได้เป็นเอเย่นใหญ่
ถูกต้อง
ควบคุมไปหมดแล้วพื้นที่นี้ <laughs> เตรียมตัวรวยเตรียมตัวรวย
รุ่นพี่
ฮะ
แล้วพี่ไม่มีสมองที่จะคิดว่าจะไปทำแบบธุรกิจที่แบบมั่นคงมากกว่านี้เหรอ
ที่ไปทำอะไรไว้เจ
อาจจะพวกแบบร้านขายส้นตีนอะไรเงี้ย
มีเหรอร้านขายส้นตีน
หมายถึงว่าร้านที่ขายแบบซูเปอร์อะ
อ๋อซุปเปอร์ตีนไก่
ย่านั่นน่ะ
เออโถพูดทั้งงงเลยเว้ย
โถ่เอ้ยไอ้เจมึงนี่แดกตีนกูก่อนไหม
โอ้
ฮะมึงลงทุนเยอะไปหรือเปล่ามึงคิดดูที่ต้องไปหาร้านดีๆนะสะอาดสะอาดนะแล้วก็ต้องซื้อหม้อซื้อไหซื้อเครื่องตุ๋นเครื่องเทศซื้อแก๊สซื้ออะไรมึงมีตังค์พอเหรอนี่แหละเว้ยพับถุงขายอย่างเงี้ยรวยเร็วเว้ยลงทุนน้อยแต่กำไรเยอะ โธ่ กูเคยไปบ่อยแล้วร้านอาหารนะวุ่นวายตายต้องจ้างกุ๊กจ้างอะไรอีกมึงเคยกินไหมกุ้งเผาอะ
ผมกินประจำอยู่แล้ว
โอ้โหตอนไหนต้องย่างย่างทีเป็นชั่วโมงแกะเปลือกอีกพอแกะเปลือกเสร็จกินเนื้อกินเนื้อเสร็จต้องเอาเปลือกนี่ไปทิ้งเหม็นมดก็มาตอมอีก
เฮ้เมื่อกี้มึงว่าอะไรวะเผือกไปทิ้ง
เอาก็เปลือกกุ้งไงก็เปลือกกุ้งทิ้ง
เออ
มันบ้าหรือเปล่า
ทำไม
เผือกเนี่ยเอาไปทิ้ง
เอามึงจะแดกได้ยังไงล่ะเปลือกเขาก็กินแต่เนื้อ
ตายแล้ว
เออ
นี่จะเป็นบ้านผมนะแอฟริกา
เออ
เผือกนี่ไม่ทิ้งนะ
เฮ้ย
เอาเผือกนี่ไปใส่เครื่องรีไซเคิล
เออ
ถ้าเป็นข้าวเกรียบมาขายเมืองไทยรู้ไหม
เฮ้ย
โอ้ย
มึงโง่จริงๆนี่
เปลือกเนี่ยนะ เอาไปใส่เครื่องรีไซเคิลทำไปข้าวเกรียบส่งมาขายบ้านกูเนี่ย
มึงไม่รู้อ่ะเพิ่งรู้โอ้ไม่มีการศึกษาเลยอ่ะ
เออเจ๋งจริงๆเว้ยเออ
เพิ่งรู้
อ
ไม่ว่าแต่
ื ม
ขอหมักฝรั่งหน่อยเดี๋ยวเจ
เอาไปเรื่องมาก
จะบ้าแล้วอันนี้ก็หมดหวานแล้วไงเอาอันใหม่ดิ
พูดใหม่สิเมื่อกี้มันหมดอะไรนะ
มันหมดหวานไปแล้วก็เลยถุยทิ้งไปแล้วไง
ตายแล้ว ทุกคนทิ้งเฉยๆเนี่ยนั่นไงมันก็เลยอยู่อย่างนี้
ทำไม อ้าวมันเป็นอะไรอะ
มันก็เลยไม่เจริญไง
อะไรกูถุยหมักฝรั่งทิ้งอะไร
แล้วไอ้หน้าส้นตีนสายมือคุณมึงก็ต้องอยู่อย่างนี้
อ้าวอะไรวะมันเป็นอะไรอีกอะ
หมดหวานมึงก็เลยทิ้ง
ก็ทิ้งไงเลย
ถ้าเป็นบ้านผมนะแอฟริกา
ทำไมเอาไปทำอะไร
ถ้าหมดหวานนี่ไม่ทิ้ง
เอาเนื้อมาฝรั่งหมดหวานไม่ทิ้งเหรอ
ไม่ทิ้งดิ
เอาไปทำอะไร
เอาไปไหนอ่ะ
เอาไปใส่เครื่องรีไซเคิล
อ่า
เออ
เป็นถุงยางทำถุงยางอนามัยมาส่งที่เมืองไทยเนี่ย
วาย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 เอาหมากฝรั่งไปทำถุงยางส่งมาขายบ้านเรา
อุ้ยเออว่ะ
นี่ทุกวันเนี่ย
เออ
โอ้ยสุดยอดจริงเลยเว้ย
เออเจ๋งเจ๋งเว้ย
โอ้ตายแล้ว
เออต้องยอมมันจริงเว้ย
ไม่มีการศึกษาไม่มี
บ้านมึงเจ๋งมากเลยอ่ะ
เออยอมรับจริงเว้ย
โอ้
เออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้เจ
อะไร
แล้วไอ้ถุงยางอนามัยอ่ะบ้านมึงอ่ะพอเวลาเขาใช้เสร็จเขาเอาไปไหน
ถุงยางอนามัย
เออ
จะใส่เสร็จมันจะอะไร
เอาไปทำอะไร
มึงบ้าหรือเปล่ามึงมีสมองไหม เวลาเขาใช้เสร็จเขาทิ้งนี่มันสกปรกใครจะใช้อีกอ่ะ
เอา
มันมีรอบสองอ่ะถุงยางอนามัยมึงโง่หรือเปล่า
โอ้ใช้ได้ทีเดียว
ฮะ ทีเดียว
โอ้ยนี่
บ้าหรือเปล่า
กูจะบอกให้นะ เมืองไทยเนี่ยนะถุงยางอนามัยใช้เสร็จแล้วก็ไม่ทิ้งนะเว้ย
มึงจะบ้าแล้วเขาเอาไปทำอะไร
เอาก็เอาถุงยางอนามัยไปเข้าเครื่องรีไซเคิลนะทำเป็นหมากฝรั่งส่งไปขายบ้านมึงอ่ะ
งั้นแสดงว่าที่มึงเคี้ยวอยู่นี่ก็
เฮ้ยที่มึงเคี้ยวอยู่ของเมืองไทยเปล่า
เพื่อนส่งให้เมื่อคืนนี้เอง
ว้า
พอละ
อุ้ยเคี้ยวไปเคี้ยวไปโอ
เคี้ยวถุงยางอ้นามัยวะ
ยอุ้ยเคี้ยวโดนตัวสเปิร์มดังกรึดกรึดกรึด
เอ๊ะ
เอ๋แม่มึงเหี้ยเข้ามาไม่ช่วยไปเสียงตกใจเลย
เขามา
บ้าพี่ตอบมา
ไปไหนมาเอาเหยียบตีนกูเหี้ย
โอ้โห
ไปไหนมา
ก็เขาไปซื้อของกินมาให้พี่ตอบอ่ะ
แหมวันๆนะนอนพอหิวก็ไปหาของกินมึงจะอะไรนักหนาเนี่ยให้จุ๊บแจง
โหเขาทำเพื่อพี่นะเขาไปซื้อของโปรดพี่มานะพี่ดูสิเขาซื้อกล้วยแขกมาฝากนะ
เออน่ารักกันตรงนี้แหละนี่ทำงานกันทุกคนกำลังหิว
เห็นไหม เอ๊ะให้รางวัลไหม
อืมทำไม่กล้าหอมมาเลย
ทำไมอะพี่
กลัวยางกระเด็นใส่
โหพี่มัน
เขาไม่ใช่ต้นยางพารา
แต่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 
แอบแอบ
ว้า
บ้าพี่อ่ะ
อะไรเสียงอะไรเนี่ย
กบไง
มึงบ้าหรือเปล่า
ฮะ
บ้านผมเนี่ย ผมไม่ลงอย่างนี้
เอากบไปได้ร้องเสียงงี้
ทำไม
เออ
นั่นบ้านผมไม่ลงอย่างนี้
ยังไงแต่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  เอ้า มุกอะไรเนี่ย
บ้านผม
ตบเสร็จต้องผวาหลบไป
กบพองร้องเมียวเมียว
เอ้ามันก็ลงอย่างนี้ไง
กบร้องไง
เมียวเมียว
อ้าวแล้วแมวอ่ะ
อ๋ออบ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 
อย่างนี้ไงถึงเคี้ยวถุงยางตลอด
ผมหน้ามาแล้วโถจริงๆ
เออเออเอามากินกันมากินกันมามาแบ่งแบ่งกันไปแบ่งแบ่งกันไปกิน
เออแต่พี่มันแปลกจริงๆนะพี่แล้วมันเอาทำไมเขาใส่ถุงแบบนี้อะพี่กล้วยแขก
เออ
มันแปลกปะล่ะกับพี่ว่ามันแปลกไหมล่ะ
เขาใส่ เออ
ทำไม
ฉันเห็นนะทุกร้านเลยอ่ะเดี๋ยวนี้เขาหันมาใส่ถุงพลาสติกแบบนี้กันหมดเลยอ่ะกล้วยแขกอ่ะ
กล้วยแขกกันเหรอ
เออ
เฮ้ยพวกเรา พี่เห็นแล้ว แสงลิบหลี่ลำไรลำไรความอดอยากจะมาเยือนเราอีกแล้ว
ทำไมอะพี่
ก็มึงไม่เห็นหรือไงแอมถุงกล้วยแขกเนี่ยทุกร้านเลยมันเปลี่ยนมาใช้ถุงพลาสติก
อ้าว
และไอ้ที่เราพับอยู่เนี่ยมันก็ถุงกล้วยแขกอะ
อ้าว
เออ
ถ้าอย่างนี้มันก็ขายไม่ได้อะดิ
เออว่ะ
เฮ้ยทำยังไงกันเนี่ย
เออทำไงดีอะพี่
ไอ้ไอ้เอ็ม
ทำไมอะ
มึงไม่ต้องพับแล้วมึงรีบหาเลยไอ้หนังสือพิมพ์ฉบับเมื่อเช้าที่มึงซื้อมาเอาไปคืนร้านมันให้หมด
อ๋อพี่คงไม่ทันแล้วล่ะเมื่อกี้ผมเดินไปฉบับบ่ายออกมาแล้วพี่
เฮ้ย กูเจ๊งอีกแล้วเหรอเนี่ยธุรกิจถุงกล้วยแขกเจ๊งอีกแล้วโธ่ พังร้า ธุรกิจพังพินาศย่อยยับหมด ทำอะไรก็เจ๊งไม่เป็นท่า เราจะทำไงต่อดีวะเอ็ม
โถพี่ เจ๊งหมดทุกอย่างเลยอะพับถุงกล้วยแขกขายก็เจ๊ง เปิดส้วมให้คนมาเข้ายังเจ๊งเลย เรื่องขี้ขี้มึงยังทำเจ๊งเลยพี่ เอาเงินที่เหลือเนี่ย ไปกินไปใช้ให้หมดซะปะปะ
เฮ้ยนี่ มึงเอาแบบหัวไหนสมองอะไรคิดเนี่ย ฮะพูดเรื่องโง่ๆเลย การทำธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา มันต้องมีได้บ้างมันต้องมีเสียบ้าง
อืม
เมื่อเราไม่ได้ต้องสู้
อืม
แต่สิ่งที่เราทำหมดเนี่ยไม่ได้สูญเปล่านะ แต่อย่างน้อยๆ มันให้พวกเรารู้ว่า พวกเราเนี่ย ล้มเหลว
<laughs> ล้มเหลวโถ่ นึกว่าจะพูดดีอะไรโธ่รู้ว่าตัวเองห่วยแตกมันดีตรงไหนวะ
เฮ้ยเอเอ็ม ที่เจมันพูดก็ถูกของมันนะเว้ย ไอ้ที่เราลงทุนทำไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันล้มเหลวอะ ก็เพราะว่าพวกเราอะ มันขาดประสบการณ์ ทำอะไรโดยไม่ได้คิด แล้วเราก็ทำไม่เป็นด้วยแต่ไม่เป็นไรหรอก เราจะเริ่มต้นใหม่ ต่อไปถ้าเราจะลงทุนทำอะไร เราต้องทำแต่สิ่งที่เราถนัดเท่านั้น
แต่ปัญหาเนี่ยมันพี่มันมีอยู่ที่ว่าสิ่งที่พวกเราถนัดเนี่ยเราไม่ถนัดกันเลยเนี่ยสิจ๊ะ
นี่ มีหัวกันบ้างไหมอยู่กันตั้งสี่ห้าคนเนี่ยฮะ หัวพวกมึงเป็นหัวเผือกหัวมันหรือไงช่วยกันคิดสิ ว่าอะไรที่เราถนัดที่สุดน่ะ
เออคิดดิ
อะไรที่เราถนัดลองคิดกันสิ
หัวใครหัวมันวะ
คิดสิอะไรที่เราถนัด
คิดออกแล้ว คิดออกแล้ว
อะไรวะ
นอนกลางวันไงพี่
ใช่ นอนกลางวันพวกเราได้ไม่เคยนอนกลางวันมาเป็นปีๆแล้วทำไมเราไม่คิดไม่ออกนอนให้อิ่มจะได้มีแรงถีบมึงอีเหี้ย
ใช่แล้วพี่
มึงบ้าปะเนี่ยฮะนอนกลางวันมึงก็คิดแต่จะนอนอีนี่ก็คิดแต่จะกิน โอ้ย ไม่ต้องมาช่วยคิดละ เดี๋ยวพี่คิด